ก็ขอสวัสดีพี่น้อง นะครับเนาะที่ลุงทองได้มาถ่ายทำ มันหน้ากะต่อจากคลิปเมื่อหันเนาะครับถ่ายทำมันหน้ากะได้ขี่เพื่อนนี่ละมาเมื่อกี้เนาะครับเนาะ GPX นี่ครับผม ที่ลุงทองได้ซ่อมเอาทิมไว้ปีหนึ่งพี่น้องนี่ เนาะครับเนาะรถลูกชายมันเสีย เอาทิมไว้ปีหนึ่งบ่ได้ขี่เลยครับผมนี่ GPX นี่เนาะนี่ ครับลุงทองก็เลยขืดมัน ก็เลยเอาคาบูมาล้างเนาะครับเนาะนี่คาบูเพื่อน นี่คาบูเพื่อนเนาะเอามาล้างมาเป่าออกไม้ นะครับซื้อหัวเทียนใช้ไม้ผมนี่ หัวเทียนก็สั่งเอามาจากลาซาด้าเด้อพี่น้องนี่ราคาบักอย่างแพงเลย <laughs> รุ่นนี้หาหัวเทียนยากแห้งครับผม เนาะครับเนาะ หัวเทียนเพื่อนก็ราคาหลายร้อยอยู่ครับผม ลุงทองก็ได้มาล้างคาบูมาเป่า เนาะครับเปลี่ยนนมหนูเปลี่ยนหยังใหม่ให้เพื่อน ก็เลยลองสตาร์ทเบิ่งกะติดเนาะครับพี่น้อง ติดเหลือแต่น้ำมันเครื่องบ่ทันได้เปลี่ยนพี่น้องบ่ทันได้เปลี่ยนออกเนาะครับปีหนึ่งบ่ได้ขี่ก็คงจะบ่เสียเนาะ ครับผม ลุงทองก็เลยสตาร์ทมา ติดมาก็เลยว่าให้มันสิดับบ่เนาะดับกระจูงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ดับกระจูงแต่เพิ่งก็บ่ดับเนาะครับผมมาหอดหน้า ลุงทองก็เลยได้ถ่ายมันสำปะหลังให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผม นี่แหละครับภาพรวมๆกับประมาณนี้แหละครับนี่ ครับ GPX เด้อครับนี่เด้อ นะครับ GPX นี่ นะครับสวยๆเลย ครับรถรุ่นไอเขาเอิ่นอีหยังเกาะ รถโบราณเนาะครับเนาะ <laughs> รถโบราณ <laughs> รถโบราณก็ขี่ดีอยู่ครับผม นะครับรถมีขาดเนาะครับมีขาด ครับนี่ขาดเพื่อนเนาะนี่ กำขาดกับเขาเกียร์เนาะครับผม อ่ะกับประมาณนี้แหละพี่น้อง นะครับเนาะลุงทองก็สิย่างเบิง ป่ามันในไฮในหน้าคือเก่าครับผมก็ขอสวัสดีครับ